ปีแรกๆเราก็คิดว่าเราทำสิ่งที่มีค่า
ใช
เดี๋ยวคน
่
ร้องไปเหอะ
ฟัง คนฟังไม่คนฟังอาจจะงงนะอย่างเช่นมีอยู่หลายงานเราไปนะ
<laughs>
ค่ะ
เขาเชิญมาจริงๆไม่ได้เชิญด้วยนะ
เออ อืม
อยากไป
มีพี่คนหนึ่งเขาชวนเอ้ยมีงานไปป่ะไปอ่ะไปไปไปร้องให้เขาพอไปถึงปุ๊บไมค์ก็ไม่มี
อ่า อือฮึ
เอาร้องร้องเลยครับ
อืม
ร้องไงวะ
ร้องเลยครับ
คนเป็นร้อย
มีเก้าอี้ป่ะคะ
คือร้องไง
เก้าอี้ไม่มีด้วย
ไม่ใช่คนเป็นร้อยคนสามร้อยกว่า
เออร้องยังไงอ่ะ
แล้วไมค์ก็ไม่มี
ไมค์ก็ไม่มีไมค์ก็แบบว่า
กีตาร์มีอยู่ตัวเดียว
ไมค์ก็แบบไมค์เสียง
ตอนหลังไปหาไมค์มาได้เสียงก็ไม่ค่อยดีติ่งก็ต้องอย่างเงี้ยค่ะอยู่กับคุณจีวันเนี่ย
แล้วแบบเออจะร้องยังไงคือไปพอตอนหลังเริ่มเข้าใจว่า
อย่างเงี้ยเจอเจออย่างเงี้ยเยอะ
เริ่มเข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจอะไรเลยอ่ะ
อย่างเงี้ย
อือฮึ
ค่ะ
เขาไม่เข้าใจอะไรเลยตรงนั้น
ขอให้มี
คุณอันเอาง่ายๆเวลาเราฟังพระท่านเทศเนี่ย คุณอันสังเกตดูเครื่องเสียง ที่ให้พระเทศเนี่ย
ค่ะ
ดูเถอะมันจะมีสักกี่ที่ที่คุณภาพดีๆ
ยกเว้นเจ้าของงานเดินไปบอกว่าไม่ดังไม่จ่าย
อืม
<laughs> มันจะดังทันที
<laughs> คือจริงๆเนี่ยเราสนใจเรื่องของการให้ความใส่ใจเรื่องเรื่องพวกนี้
ค่ะ ค่ะ
น้อยมากถ้าพูดตามจริง
เราลองนึกเราลองนึกถึงตอนกลางคืน
อืม
เวลาที่เสียงลิงเรไรกบร้องอะ ถ้าเกิดมันเครื่องเสียงไม่ดีเนี่ย
โอ้โห
ตกลงที่รำคาญนะมึงร้อง
ใช่
แอบโอบแอบโอบให้เออมันก็ฟังธรรมชาติมันเสียงโอ้โหซาวมันดีมากฟังแล้วนอนหลับสบายแต่ถ้าซาวมันไม่ดีนะนกตอนเช้าเงี้ย
ใช่ ใช่
หนวกหู
เออนกตอนเช้าเงี้ย
เป็นหวัดก็ไปร้องที่อื่น
ใช่
แค่แบบพระท่านเทศทีโอ้ยโยมแบบเสียงไม่ได้ยิน
ใช่ คือบางทีเราเราเราหยาบกันไงคะเราสนใจแต่แค่ร้องหรือแค่พูดเงี้ยมันไม่ได้
ค่ะ
ไม่ได้คลื่นเราเราเราไม่เราไม่
แต่เรื่องเนี้ยคลื่น เราต้องยอมรับว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องของคลื่น
เราไม่รู้จักคลื่น
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเด็กที่เดินมาหาติ่งแล้วก็จะมีพ่อแม่หรือจะมีใครก็ไม่รู้แหละที่เขาบอกว่าฟังเพลงครั้งแรกแล้วเขาก็จะบอกว่า
นิ่ง
มันสบายจังเลยอะ ฟังแล้วเขารู้สึกเขาเขาอยู่อย่างเงี้ยเขาอยู่นิ่งๆอะ
ค่ะ
เขาลืมว่าเป็นหนี้เท่าไหร่เลยตอนนั้นตอนที่ฟังอ่ะ
เขาไม่ เออเขาเขา เขาไม่อยากไป
เป็นหนี้เขาเท่าไหร่นี่ลืมหมดเลย
ไม่จ่ายไม่จ่ายหนี้เลยนิ่งไปเลย
เออลืมไปเลยอ่ะลืมไปเลยลืมคือคือภาวะอิสระอิสระจากจากหนี้
หลุดแล้ว
เออ
จากสามีจาก
ค่ะ
จากลูกจากทุกอย่างเลยมัน
อ่าใช่
มีแต่ตัวเขาอยู่แบบ กับกับเสียงเนี้ย
ค่ะ
มันมันหลุดออกไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วจิตมันชิมได้แล้วไง
คือกำลังจะบอกว่า ศีลสมาธิปัญญามันอยู่ตรงนี้แหละ
ค่ะ
ภายในสามนาทีเนี่ย
และจิตจิตมันอ่ะจิตมันไปชิมได้แล้ว
เนี่ย ใช่
มันไปชิมความว่างตรงนั้นอ่ะได้
นิพพานลองชิม
เออมันได้แล้วพอมันได้ปุ๊บมันนิดเดียวเหมือนเราเหมือนเรากินน้ำทะเลอ่ะ
ใช่ นิดเดียว อืม
กินน้ำทะเลที่ภูเก็ตก็ไม่ต้องเดินทางรอบโลกทุกทุกที่เค็มหมด
ใช่
ขอให้มันชิมได้เหอะถ้ามันชิมได้นิดเดียวเมื่อไหร่เนี่ยมันจะรู้จิตมันจะรู้จิตมันฉลาดจิตฉลาดกว่าเรา
อืม อืม อืม
เราอายุห้าสิบเนี่ยจิตเนี่ยไม่รู้เป็นล้านล้านปี
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าฟังตัวเรามากเราฟังจิต
อายุห้าสิบปีนี้งั้นก็ต้องทำงานต่ออีกอย่างน้อยก็สามสิบปีอะค่ะ
จะถึงแล้ว
สาธุ
อาจจะได้เห็นปรากฏการณ์อะไร ที่มากขึ้นอีก
สาธุ
คุณบรรหารแกแปดสิบสองก็ยังทำงานเลยนะคะ
ฟัง
ในทางธรรมแปดสิบก็ต้องทำงานค่ะ
ฟังปรากฏการณ์เพลงนี้มาถ้าเผื่อว่าตอนอายุแปดสิบเราจะร้องเพลงยังไง
ลองดูค่ะ
เออ
ลองดูนะ
ค่ะ
ลองดูว่าแฟนคลับจีวัน เวลาสมมติถ้าแปดสิบเนี่ย
ค่ะ
จีวันจะร้องแบบนี้
นักการเมืองแปดสิบยังทำงานศิลปินแปดสิบก็ห้ามหยุดค่ะ
อ่ะ แปดสิบจะร้องงี้
ค่ะ
ความแก่งอม
อย่ามามองทางนี้นะคะ
ย่อม ทุลักทุเลมาก
อืม
ดังคนบอดข้ามฟากฟังคองหา
อืม
วิธีไต่ภัยลำ คานคำมา กิริยาแสนทุลักทุเลแล
ถ้าไม่อยากให้ทุลักทุเลมาก ต้องข้ามฟากให้พ้นก่อนตนแก่ ก่อนตามืดหูหนวกสะดวกแท้ ตรองให้แน่แต่เนิ่นเนิ่นรีบเดินเอ่ย ความแก่งอม ย่อมทุลักทุเลมาก ดังคนบอดข้ามฟากฟังคองหา วิธีไต่ภัยลำคลานคลำมา กิริยาแสนทุลักทุเลแล
น่ารักจังเลยอะ
ถ้าเกิดถ้าเกิดอายุแปดสิบ
น่ารักคือเพลงก็น่ารัก
ถ้าอายุแปดสิบ
วิธีร้องก็น่ารัก
ถ้าอายุแปดสิบก็แฟนคลับจะได้ฟังแบบนี้
นี่เพลงเก่าหรือเพลงใหม่เพิ่งได้ยินนะคะ
เพลงใหม่
เพลงใหม่
อุ้ยน่ารักจังเลย
เนี่ยในคอนเสิร์ตมี
ในคอนเสิร์ตเดี๋ยวมันจะมี
เออ
ติ่งก็จะลุกขึ้นมาจากโลง แล้วก็ร้องจากโลงศพ
จากอะไรนะคะ
โลงศพจะขึ้น
จริงเหรอคะ
จริง
เวทีแล้วติ่งก็จะลุกขึ้นมาร้องคนตายนอนอยู่ในโลงกำลังตะโกน
ปะตะทะตา
ว่าตัดตา คนตายนอนอยู่ในโลงกำลังตะโกนว่า
เพลงตะทะตาค่ะ
ตาตา
เช่นนั้นเอง
อืม
เกิดขึ้นตั้งอยู่และมุ่งหน้าสู่ความดับลง
อืม
อ่า จะลุกมาจากโลงแล้วเพลงที่สองก็จะ พอจบปุ๊บติ่งก็จะเข้าไปปุ๊บก็จะเปลี่ยนชุดออกมาแล้วจะกลายเป็นงิ้ว
เป็นคนแก่อ๋อเป็นงิ้วเหรอฮะ
เป็นงิ้ว ตะดุงตุ้งแช่ไม่เห็นโลงศพ
ไม่หลังน้ำตา
ตะดุงตุ้ง
อ่าฮะ
อโลคยาปรมาลาภาความหมายมีหลกเป่งลาบอ่างป่าเสริ
อันประเสริฐ
ฐ
ตะดุงตุ้ง
อ่ะ
อ่าก็จะประมาณนี้
แล้วก็ค่อย
เอ่อเสร็จแล้วก็พอหลังจากนี้ปุ๊บก็มันแก่ก่อน
เออใช่
คนแก่แล้วนี่ก็เพลงความเจ็บ
อ่า
อืม
ความเจ็บ
ฮะ
แล้วก็มาถึง ความ อ่ะความตายก่อน
อืมตายก่อนตายก่อน
ตาตาตายก่อนตายแล้วมาเจ็บ
มาเจ็บ
แล้วก็มาแก่
แก่
แล้วก็เจอสมณะ
สมณะ
นี่คือเทวทูตทั้งสี่
อือฮึ
คอนเสิร์ตเนี้จะเล่นเรื่องเทวทูตทั้งสี่พอเจอสมณะปุ๊บ
ค่ะ
เราคงได้ยินคำว่า พวกเรามีความเกิดแก่เจ็บตายจะหนีความเกิดแก่เจ็บตายไปไม่พ้น
ค่ะ
นั่นคือครึ่งแรกครึ่งที่สองเนี่ยถ้าเรามีพระพุทธเจ้าเป็นกัลยาณมิตรเราจะพ้นเกิดแก่เจ็บตายพอเจอสมณะแล้วสมณะจะบอกทางออก
อือฮึ
จะบอกทางออกว่าตายก่อนตายจะพ้น
อือฮึ
และทุกคนจะพ้นแล้วเราจะล้ออายุได้
ค่ะ
เราเราจะอยู่เหนือความตายได้
อืม
เพราะว่าโดยธาตุแล้วเนี่ยไม่มีใครตายไม่มีใครตายก็ไม่มีใครเกิด
อืม
ไม่มีคนเกิดก็ไม่มีคนตาย
อืม
มีแต่สมมุติเท่านั้นเองถ้าเราข้ามสมมุติได้เราก็ถึงวิมุตติได้
อืม อืม
นี่ก็คือที่บอกนะว่าไม่ใช่ไม่ใช่เราทำกันแบบขำๆหรืออยากร้อง
อืม
ใช่
เพลงเพียงแต่ว่ามันมี
มันมีคอนเซปต์
มันมีสารที่มันแข็งแรงอยู่
มันมีการใช่
ยังคิดอยู่เลยว่าใครเป็นโปรดิวเซอร์คิดเองหรือว่า
อืม
คิดเองเลยใช่ไหมคะ
คิดเองเนี่ยฮะ
แล้วก็ อ๋อใช่เลย
อืมก็เราเรา
วิธีการนำเสนอแบบศิลปะแบบนี้ด้วยลงเริงอะไรนี่พี่จีวันคิดเอง
ครับ ครับ
คือคือทุกครั้ง
แล้วทำไมคิดให้พี่ติ่งลงไปล่ะทำไมไม่ลงไปเอง
ทุกครั้ง จริงๆอยากจะลงไปเองแต่ว่ามันต้องมีคนเล่นไง
<laughs> เอ้ยแต่ติ่งชอบนะติ่งชอบ
คือแล้วเป็น perform แล้วเวลาคนอ่านบทกวีออกมาเนี่ยคุณลูกหมีเนี่ย
ค่ะ
อาจารย์บทกวีก็จะใส่หน้ากากแล้วเขาจะเดิน
ค่ะ
perform ออกมา
ค่ะ
อืม
คือช่วงแรกเนี่ยมันเป็นอะคูสติกก็จริงแต่ช่วงแรกเนี่ยมันจะเหมือนละคร
ค่ะ
อืม
เออมันจะออกเป็น performance
คือจริงๆเนี่ยติ่งมองว่าเรื่องเหล่านี้ในบ้านเราเนี่ยอาจจะน้อยเนาะแต่ฝรั่งเนี่ยเขาไปถึงไหนถึงไหนแล้วนะ
ค่ะ เรื่องการจัดการแสดง
ไอ้สิ่งใช่เรื่องการจัดการแสดงเรื่อง performance เรื่องอะไรที่
ใช่
ที่มันติ่ง
มันสนุก
ใช่มันสนุกแล้วตัวนี้แหละคือตัวพัฒนาจิตวิญญาณ
อือฮึ
แล้วถ้าเราใส่ message เรื่องธรรมะเข้าไป โอ้โห มันไม่ดีกว่านั้นเหรอคะ อย่างของฝรั่งเนี่ยเขาทำเขาทำได้แค่ตัวตัวรูปแบบ
ค่ะ
แต่เราเนี่ยใส่ทั้งตัวข้อเท็จจริงเข้าไปได้อีกเนื้อหาเข้าไปได้อีก
เนื้อหา
อันเนี้ยมันมันได้นะ
ก็คือก็คือมนุษย์เนี่ยส่วนใหญ่ชอบอารมณ์
อืม
แต่ของเราเนี่ยมันไปมากกว่าอารมณ์ มันเหนือเหนือกว่าอารมณ์
อืม อืม
อีกที่หนึ่งคือที่ศรีลังกานะ
ค่ะ
ที่ศรีลังกาเนี่ยจัดการแสดงละครธรรมะเนี่ย
ครับ
โอ้
นั่นก็ลึกซึ้ง
เหรอคะ
เปิดการเปิดโรงละครเป็นละครธรรมะ
โอ้ อืม
เพราะเขาจะเรื่องพุทธศาสนาเขาเข้มข้นอยู่แล้ว
ค่ะใช่
ที่นั่นก็เหมือนกันค่ะ
อืม
อืม
แต่อันนี้ไม่ได้ยินเรื่องคอนเสิร์ตนะแต่เรื่องการแสดงเขาเนี่ยไม่ไม่น้อยอยู่เหมือน
อืมอืม
นี่แหละ
กัน
อืมมันจะ
อนาคตเราก็ต้องเป็นจีวันแฟคทอรี่
เราจะต้องมีโรงละครจี
โรงละคร
วัน Theater
ทำหนังทำหนังสั้นทำทุกอย่าง
อ่าฮะ
ทำทุกอย่าง
อย่าดูเองนะ
ดูเองก่อน เซนเซอร์เซนเซอร์ตัวเอง
เออ
นะคะ
ค่ะค่ะ
ครับ
เนี่ย ใกล้เวลาใกล้หมดแล้วแต่คิดว่าท่านที่ชมอยู่เนี่ยคงอยากจะไปเต็มทีแล้วล่ะ
ค่ะ
แน่ใจนะคะว่าตอนที่เราพูดกันบัตรยังไม่หมด
ยังค่ะยังยังพอมีบ้างแต่ต้องรีบละ
ค่ะ
มันเหลือไม่กี่ที่อะค่ะ
ย้ำอีกทีนะคะ
ค่ะ
คีตธรรมลำรำลึกครั้งพิเศษปริญญาจากสวนโมกข์เนื่องในโอกาส
ค่ะ
ยี่สิบ ปีการจากไปของท่านพุทธทาสวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนี้ค่ะ เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีห้องออดิทอเรียมชั้นห้า หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร สี่แยกปทุมวัน
ปทุมวันค่ะ
บัตรราคาเท่าไหร่บ้างคะ
แปดร้อย บาทค่ะ ทุกที่นั่ง
แปดร้อย บาททุกที่นั่งแต่ว่าฟิกที่
ใช่ ค่ะ ฟิกที่ค่ะ
ทีนี้ถ้าหากว่าไปช้าจองบัตรช้าก็ได้ แปดร้อย บาทแต่นั่งหลังนะ
อ่า แต่ห้องมัน
อาจจะนั่งหน้าก็ได้
แต่ห้องมันเล็ก
อ่า ห้องมันเล็ก ไม่ ไม่ต้องห่วงค่ะ
ไม่อันนี้พูดนี่จะกระตุ้นให้รีบซื้อ
<laughs>
<laughs> จะได้สบตา <laughs> พี่นภากับคุณดินป่าจีวันได้
ค่ะค่ะ
ได้ใกล้ๆเบอร์โทรศัพท์ก็ขึ้นหน้าจอให้ดู
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
รีบรีบจอง
ดีเลยขอบพระคุณมาก
แล้วก็เตรียมตัวก็คือปลายปีคอนเสิร์ตใหญ่กว่านี้
ค่ะ
นะคะ แต่เล็กก็ดีเล็กก็ดีแบบเล็กก็คืออบอุ่น
ใช่ ใช่
ใหญ่ก็เป็นใหญ่แต่แต่ที่ต่างกันแน่นอนคือเนื้อหา
ถูกต้อง
เป็นเรื่องของสมเด็จพระสังฆราช
ค่ะ
ครับ
ใช่
เป็นครั้งแรกที่เป็นคอนเสิร์ต
อืม
ครับ
เมื่อกี้ได้คุยกับพี่จีวันแล้ว ได้คือดิฉันก็ทำรายการเกี่ยวกับเนื้อหาชีวิตของสมเด็จพระสังฆราชมามามากพอสมควร
ค่ะ
คุยแล้วไม่มีตกหล่นเลย <laughs> อยากไปด้วยนะคะ
อืม
เดือนไหนคะ
เดือนธันวาค่ะวันที่
เดือนธันวาครับ
ธันวา
ยี่สิบสอง ธันวา
ค่ะ ขอเรียนเชิญไปเดือนกันยานี้ก่อน
ค่ะ
แล้วก็เดือนธันวาได้เจอกันนะคะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ ดีค่ะ
วันนี้สวัสดีค่ะ
ได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ